สวัสดีจ้าวันนี้น้องๆที่ร้านมันก็บอกว่าแม่จ้ามื้อกลางวันเนี้ยเราจะกินอะไรกันดีไม่มีอะไรกินเลยได้เลยจ้ะแม่ก็จัดให้นะน้ำยาป่าสูตรบ้านๆนะคะมีอะไรก็ใส่ลงไปในร้านของเรานี่แหละจ้ะแม่ก็เริ่มจากนำกระชายนะคะเอามาตำกับเนื้อปลาแล้วก็ใส่พริกแกงสำเร็จรูปนี่แหละจ้ะเราใช้พริกแกงเผ็ดใต้กับพริกแกงเผ็ดธรรมดาของเรานี่นะคะโขลกลงไปเลยจ้ะโขลกไปเรื่อยๆจนเนื้อปลานั้นขึ้นฟูนะสำหรับสูตรเหรอไม่มีหรอกจ้ะเขาเรียกว่าอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ตำให้เนื้อปลาขึ้นฟูขึ้นฟูอีกจ้ะเราก็ได้แล้วนะจ๊ะทีนี้เราก็ได้เนื้อปลาที่ขึ้นฟูตำกับเครื่องแกงไว้เรียบร้อยแล้วนะเราก็มาตั้งน้ำกันเลยจ้ะหลังจากน้ำเดือดเนี่ยเราก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปแล้วก็เครื่องแกงกับเนื้อปลาที่เราโขลกเอาไว้นะจ๊ะ เราก็มาดูกันทีนี้เราก็มาละลายพริกแกงนะคะกับเนื้อปลาเนี่ยให้มันเข้ากันกับน้ำแกงเลยทีนี้เรารอให้เดือดอีกทีนึงจ้า ตอนนี้น้ำแกงของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะกลิ่นมาแล้วจ้ะเราก็ใส่ผงนัวลงไปตามใจชอบจ้ะยิ่งใส่ยิ่งอร่อยนะตามด้วยน้ำปลาร้าจ้ะปลาร้าวันนี้แม่ใช้ปลาร้ากะดีนะที่ร้านพอดีมีปลาร้ากะดีก็เลยใส่ปลาร้ากะดีนะจ๊ะใครมีปลาร้าขวดก็ใส่ปลาร้าขวดไปเลยใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็ชิมเอานะพอใส่ไปปลาร้าได้สักประมาณหนึ่งเราก็จะมาใส่น้ำปลาเพื่อทำให้กลิ่นมันหอมมากขึ้นนะเครื่องปรุงมีแค่3อย่างแค่นี้เท่านั้นนะจ๊ะเอาแล้วนะทีเนี้ย น้ำยาของเรามันก็เดือดมากเลยนะคะทีนี้เราก็จะมาใส่ ลูกชิ้นปลาล้างให้สะอาดนะเราก็ใส่ลงไปใส่ไปเยอะๆจะได้กินกันให้อิ่มๆนะเสร็จแล้วจ้าน้ำยาป่าของแม่เรามาดูผักเครื่องเคียงกันนะจ๊ะมีอะไรก็ใส่ลงไปใส่ลงไปต้นหอมนิด นะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้ะทานได้แล้วหอมๆกันเลย